พวกนายพบอะไรบ้างไหม นักรบเก่าและนักรบเซียนต่างก็เสียชีวิตในลักษณะเดียวกัน มีบางอย่างเจาะผ่านกะโหลกของพวกเขา จากที่ดูมอนสเตอร์ก็น่าจะผ่านไปนานแล้ว มีบางอย่างที่นายควรรู้ หวังว่านายจะไม่เศร้าเกินไปนะ แต่ก่อนที่พวกเขาจะถูกฆ่าดูเหมือนพวกเขาจะไม่มีเวลาตอบโต้เลยด้วยซ้ำ ตาของลูกชายนายเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ฉันคิดว่าเขาน่าจะเจอบางอย่างที่น่าหวาดกลัว ก่อน สามสิบ นาทีก่อนที่พวกเขาจะเสียชีวิต มันไม่มีการต่อสู้ที่เกิดขึ้นแถวนี้เลย ดังนั้นฆาตกรน่าจะเก่งเรื่องหลบซ่อนอย่างมาก ดังนั้นมีความเป็นไปได้อยู่สามอย่าง หนึ่ง น่าจะเป็นนักรบระดับต่ำ แต่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงน่าจะเป็นนักรบระดับเทพสงคราม สอง พวกเขาเป็นนักรบระดับเทพสงคราม แต่ใช้วิธีการบางอย่างทำให้ไม่สามารถตรวจสอบได้ สาม คือมันเป็นผู้ใช้พลังจิตที่ยังไม่เปิดเผยตัวตน พวกมันอาจเป็นนักรบระดับเริ่มต้นหรือไม่ก็ระดับทั่วไป แต่อย่าลืมว่าพวกมันสามารถปลอมตัวเป็นทหารได้ มีนักรบอยู่ ห้าร้อยสิบเอ็ด คนที่อยู่ใกล้เคียง ฆาตกรต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน จำนวน ห้าร้อยสิบเอ็ด คนนี่เป็นจำนวนที่เยอะมากเลยนะ น่าจะใช้เวลามากในการตรวจสอบ ทำซะ ฉันไม่สนหรอกเราจะใช้เวลานานแค่ไหน ขอแค่ต้องหาตัวฆาตกรนั้นให้ได้ ประกาศฉันบาลีใครที่ตามหาตัวฆาตกรได้ ฉันจะให้รางวัลหนึ่งแสนล้าน หนึ่งแสนล้าน คุณ คุณบ้าไปแล้ว หนึ่งแสนล้านเป็นจำนวนที่ใครได้ไปก็ไม่ต้องทำงานตลอดชีวิตได้เลยนะ ฉันไม่สนใจหรอกว่าพวกนายจะเป็นใคร แต่ถ้าสามารถหาตัวฆาตกรมาได้แล้วก็ ฉันจะให้เงินรางวัลพวกนายหนึ่งแสนล้าน ฉันไม่อยากให้มันนอนหลับสบาย ฉันอยากให้มันใช้ชีวิตแบบหวาดระแวง ฉันต้องการให้มันกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ตลอดทั้งวัน ฉันอยากให้มันมีชีวิตอยู่อย่างน่าสยดสยองทุกวินาทีของชีวิต ฉันอยากให้มันสูญเสียชีวิตปกติของมันไป เธอให้หนึ่งแสนล้านเป็นรางวัล เธอคงจะโกรธมากแน่ เธอเป็น ซี อี โอ ของพันธมิตรทรัพยากรบุคคลของฮวาเชีย แถมยังเป็นน้องสาวของหัวหน้าครอบครัวบาลินิสของครอบครัวยอดเก้าอันดับแรก เธอต้องรวยมากแน่นอน แม้แต่ฉันก็ถูกรางวัลนี้ดึงดูด เมืองฐานเจียงหนาน สำนักสุดขีด เปิดข่าวตอนเช้าสิ ต่อไปจะเป็นข่าวน่าตื่นเต้นนะครับ ลูกชายคนเดียวของแมงป่องพิษถูกลอบสังหารเมื่อวานนี้ นักฆ่าอาจเป็นนักรบระดับเทพสงครามที่มีความสามารถซ่อนระดับสูง เหตุการณ์ลอบสังหารนี้เกิดขึ้นในเขต ศูนย์ศูนย์สาม ที่ตั้งคือ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์หกสี่สองสี่เจ็ดสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ดสองศูนย์ห้าแปด ตำแหน่งนั้นอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ แมงป่องพิษสัญญาว่าจะให้รางวัลหนึ่งแสนล้านสำหรับผู้ที่สามารถระบุตัวฆาตกรได้ เงินจำนวนมาก พวกเขาจะเปิดเผยจำนวนเงินต่อสาธารณะทำไมกัน อ้าฮ่า เงินหนึ่งแสนล้านนั้นเป็นจำนวนเงินที่มาก ถ้าฉันหาตัวฆาตกรได้แล้วก็ ฉันจะได้ใช้ชีวิตแบบสุขสบายไปตลอดชีวิต ทุกคนหยุดภารกิจทั้งหมดซะ ส่งทุกคนไปออกล่าหาตัวฆาตกรคนนั้นให้ได้ ไปเร็ว เป้าหมายอยู่ที่เขต ศูนย์ศูนย์สาม ฮ่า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  รีบไปทันที ดูเหมือนโลกทั้งใบจะขับเคลื่อนไปด้วยเงินรางวัลนี้นะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ช่างหัวมันสิ ดังนั้นเงินจำนวนมหาศาลนี้มันจะต้องเป็นของฉัน หนึ่งแสนล้านนี้จะต้องเป็นของฉัน มันเหมือนกับการโยนแกะอ้วนลงไปในฝูงหมาป่า นักรบทุกคนในโลกนี้จะต้องเต็มไปด้วยสิ่งนี้ ณ เขต ศูนย์สองสาม ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเงินมากมายขนาดนี้จะถูกเสนอเป็นเงินรางวัลสำหรับตามหาตัวฉัน ถึงแม้ว่าฉันอยากจะยอมแพ้ในตอนนี้ หนึ่งแสนล้านงั้นเหรอ พวกเขาต้องการหลักฐานก่อนที่จะให้เงินรางวัลอย่างแน่นอน อย่างน้อยก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นเรา ตอนนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับของดาวเทียม เราวิ่งเข้าไปในพุ่มไม้ที่ห่างออกไปจากที่เกิดเหตุหลายไมล์ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งคือถ้าพวกเขาสามารถระบุตัวได้ว่าฉันมีพลังจิตได้แล้วก็ กัปตันกลุ่มพยัคฆ์ก็เสียชีวิตในครั้งนี้เช่นกัน ถ้ากองทหารเสือเห็นข่าวนี้แล้วก็พวกเขาคงจะคิดถึงฉันเป็นอันดับแรก ไม่ใช่สิ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าเรามีพลังจิต พวกเขาก็ไม่มีหลักฐานว่าฉันเป็นคนทำอยู่ดี ถึงแม้ลี่เวยจะมีเบื้องหลังที่แข็งแกร่ง พ่อแม่ของลี่เวยต้องรู้ว่ามีนักรบเท่าไหร่ที่อยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงที่ลี่เวยตาย ถ้าพวกเขารู้ว่าฉันอยู่ใกล้บริเวณที่เกิดเหตุนี่อาจเป็นปัญหาได้ ถ้าคนในทีมค้อนเพลิงขายข้อมูลของเราล่ะ ฉันคงเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับแรก ย่า กัปตัน ทำไมเขาถึงโทรหาฉันในเวลานี้นะ ฮัลโหลครับ กัปตัน ลวกเฟิงนายเห็นข่าวหรือยัง รางวัลหนึ่งแสนล้านนั้น พวกเขายังระบุว่านักฆ่าอาจจะเป็นผู้ใช้พลังจิต นายต้องซ่อนตัวตนของนายเท่าที่เป็นไปได้ ถ้าไม่ทำอย่างนั้น ปัญหามากมายอาจจะตามมา ถ้าเรื่องนี้รั่วไหลขึ้นมาแล้วก็นายมีปัญหาแน่ ผมเข้าใจแล้วครับกัปตัน อย่างไรก็ตามผมไม่ได้เป็นคนทำ ดังนั้นผมไม่ต้องกลัวหรอก กัปตันจากที่ดูดูเหมือนว่าฆาตกรจะแข็งแกร่งพอตัว ใช่ เขาดูเหมือนจะแข็งแกร่งกว่าพวกเรามาก อย่างไรก็ตามมันก็เป็นข่าวดีที่ตัวปัญหาของเราตาย เราจะไม่เดือดร้อนจากกลุ่มพยัคฆ์อีกแล้ว ใช่ครับ นี่เป็นประโยชน์ต่อเรามาก ฉันแค่มาเตือนนายให้นายระวังตัวให้มากขึ้น ฉันจะเตือนส่วนที่เหลือให้ระวังปากพวกเขาไว้ ไม่ต้องห่วงถ้าเรื่องนี้รั่วไหลออกไป ฉันจะไม่ให้อภัยพวกเขาอย่างแน่นอน ว่าแต่นายจะกลับมาตอนไหนล่ะ เราจะได้คุยเรื่องวัสดุที่เราล่าได้จากคราวที่แล้ว อีกประมาณสองวันครับ แล้วเจอกันนะ ระวังตัวด้วยล่ะ แล้วเจอกันครับ